สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนกกับพี่เอ๋นะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่สวนน้ำรามายณะนะ พาเดินไปดู สวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สิบสองของโลกเลยนะเว้ย นี่เป็นไงข้อมูลแน่น แล้วก็ดีที่สุดของเอเชียอันดับสองด้วย เดี๋ยวจะดูดิว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าแต่ละทางนี่ก็ต้องเดินไปนะ
อืมนี่คนแล้ว
กว้าง
ล่องแก่ง
เออ สไลเดอร์ นู่นนู่นนู่น สีฟ้าขึ้นไปแล้ว สไลเดอร์เหรอ อันนี้ป่ะที่เขาให้นั่งสองคนอ่ะ พี่เอ๋เดินมอลอดไปดูดิ อยากดู นี่นี่ อยากดูตอนคนลงอ่ะ ยังไม่มีคนลงเหรอ นู่นต่อคิวอยู่ข้างบนตึมเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู
ไม่ใช่ มันใช่ไม่เขาเปิด
เออ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน แต่ส่วนมากก็เป็นต่างชาติ ไทยก็มี อันนี้เริ่มจากเครื่องเล่นแรกเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าเป็นยังไง เพิ่งมาถึงเหมือนกัน นี่เหรอ คิว รอคิว
อันไหนจะหันหลังลงเหรอ
เราหันหลังเอง พี่เอ๋ไปนู่นดิ
นั่งไหนนั่งตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผม
อุ๊ย เออไปทางโน้น เอ้าไปขาโน่น
เล็กแค่นั้น อันเดียว
โอ้นกขันไปเลย ขันไปเลยมา
โอ้ยเราเรากัน โอ้โห
ตึง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยชิวๆว้า
เฮ้ย ไม่ไม่ชิวไม่ชิวไม่ชิว
ว บอกได้ดิเราหันหลังอ่ะโอ้ย
โอ้ธรรมดา
ธรรมดาเดี๋ยวก่อน มันน้ำลายหก
โอ้ย
ยังยัง พี่
สบาย
สบายแหมมันไม่เหวี่ยงแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ลงมาเลย
หนุกดีพอนค่ะ เสร็จไปหนึ่งหนึ่งที่
เดี๋ยวไปข้างในก่อนอันนี้ค่อยมาเก็บอันเล็ก
ไปตามเสร็จ หนุกดี
มึนหัวเหมือนกันนะ
ด่านหนึ่งนะ ไม่เหมือนหนุกดีด่านหนึ่งเล่นไปแล้วนะก็มันดี เดี๋ยวจะพีขึ้นมาเรื่อยๆไปไหนอันนี้หรอ ไปนี่ต่อไป เก๋เอาหน่อยอันต่อไปพาไปเล่นเร็ว เอาไปเล่นอันไหนอะ ไป พี่คะอันนี้เล่นได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค ไป
อ่ะเดี๋ยวไปก่อนเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเอามาใหม่ครับ
<laughs>
คนนั่งมา
เอาก้นนั่งลงไป <laughs>
ไปข้างในไม่มี
พี่เอ๋ bye bye หน่อย <laughs> เออ ไป <laughs> เฮ้ยแรงอยู่เหมือนกันไวอยู่
เข้ามาเลย
อุ้ย
ต้นขนุนต้นขนุนเอาขาไว้ให้
ไปแล้วอุ้ย อุ้ยเวียงแรงอยู่เหมือนกัน อุ้ย อ๋อที่เขาลอยเล่นไปเหรอ ไปไหม ขึ้นยังไงเลย
จะขึ้นดิ
จะส่งเรื่อง พี่เอ๋ไม่สับตูดว่า
โอ้เอานะเอา ไปดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเอามันเก็บก่อน หนึ่งสองสาม
เอา เอ้ยทำไมเขาไปเร็วกันจัง
เออ เดี๋ยวมันจะลอยไปเองหรืออะไร หรือว่าน้ำหนักหนักอ่ะ พี่เอ๋หนักบอก
โอ้ลอยให้ดีกว่า ลากแหวก
เอออย่าให้ตกนะ เออ เอาลง เอาลงวิ่งเดี๋ยวติด เอา ไอ เออ เอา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 แบบนี้ ไปไปลองไป ลองไปลองไป ลองไป นี่น้ำตก นี่เบ๊ เย็น เย็น พี่เอ๋สั่งเป็นเบอร์เกอร์ไป เดี๋ยวให้ดู นี่ ได้เป็นเบอร์เกอร์ เป็นฟรายนะ เบอร์เกอร์ไก่ แล้วก็โค้ก อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เฮ้ย นี่ไงบิล สองร้อยเจ็ดห้า โอเค เล่นน้ำแล้วเหนื่อยกินก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ ดูหน้าคนร้องกินดิ <laughs> เมื่อกี้ก็พักกิน เรียบร้อยแล้ว พี่เอจะชวนไปเล่นแคปซูลแล้วนะ นู่น เห็นไหมนู่นน่ะสีสีอ่ะแคปซูลอ่ะทิ้งดิ่งเลยน่ะ เดี๋ยวจะลองดู อันนี้เป็นแบบ ทะเล ดูดูนี่ นี่เป็นพวกเด็กๆนะ เด็กๆก็เล่นตรงนี้ได้ เขาก็มีพวก ห่วงยางเห็นป่ะ มีห่วงยาง มีลม มีเสื้อชูชีพให้ใส่นะ เด็กน้อย นี่ ก็เล่นอยู่โซนตรงนี้ นู่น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  เปิดหรือยังไม่รู้ของเล่น เออ มีคนเล่นแล้วนี่มา อืมแคปซูลแคปซูลข้างบน นู่น ไปเลยไหน อันนี้ที่มันเอาหน้าลงอะเหรอ ฮะ
ไปเลย
เอานกอะ
เอาไปเลย
นี่อย่างแรกเราก็ถืออันนี้ไปก่อนนะ <laughs> ไปจ้า เดี๋ยวจะเล่นอันนี้ให้ดู อาหารไหมอะพี่เอ๋ ไป เดินนำไปเลย อันนี้ก็เป็นบังแดดได้ไปในตัวนะ นี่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 ลงมาแบบนี้เป็นไง นี่ อันนี้ขนาดเด็กยังเล่นเก่งว่ะ
ไปยืน
ทำยังไง
ลงนะครับ
ไม่เคยค่ะ
พี่จับแมทนะครับ พี่ย่อตัวลง พี่กระโดดลงไปเลย
อุ้ย
ไป
ไปอยู่ไหนวะ ไหนอะวนไปแล้วมั้งเนี่ยสีเขียวอะ โอ้โหต้องดูยันนู่น เออลงแล้วไวอยู่ นู่นไง นู่นสีฟ้า สีอะไรก็ได้เลยใช่ไหม โหน่ากลัว
ไม่ไม่พี่ยืนตรงนี้พี่ถูกแล้วย่อตัวลง
อืม
อ่า
โอ้โห
ก็พุ่งลงไปนอนนะพี่อย่าอย่าทำอย่างนี้นอนนอน
นอนไปเลยเหรอ โอ้ยมืดมาก โอ้ยแรงอยู่ เอาไหน
นกจะขึ้นไป
นมไม่ต้องใส่ใช่ป่ะ
เออ เร็ว
ตอนนมไม่ต้องใส่ใช่ป่ะอะไรเนี่ย
เอามา
ไปคืน
สนุกดีอันนี้มืดด้วย
มืดแล้วลุ้นน่ะแบบว่าวิววิววิวแป๊บเดียวเลย
สนุกป่ะ
สนุก มืดแล้วเป็นไฟข้างในเนอะแวบแวบแวบวิบวิบวิบ
ไอ้นกมา โอ้ตา
เหรอ
โอ้อยากจะถ่ายไอ้นก
เสียงดังเหรอ เนี่ยเอลเคสเลยแม่งเอียงเอียงไงตรงนี้ไงแหย่มันมีมันมีจุดเอียงเหวี่ยงลงไปอย่างเงี้ยวู้วู้วู้อย่างเงี้ย เมื่อกี้นะเราเล่นเครื่องเล่นนี้มันมาก ต่อไป จะ hardcore นะทุกคน ขึ้นมาข้างบนแคปซูล นี่ ให้ดูความน่ากลัว
อ๋อเดี๋ยวมีถ่ายรูปแล้วรับรูปได้
ให้ดูความน่ากลัว อื้อหือปิด เสียสแกน
เล่นสีส้ม
สีส้มสแกนยัง เฮ้ยหายใจลึกๆกลัวไหม กอดอก
ไปครับ
ขาไขว้ด้วย สู้ๆ โอ้วันก็หือ ไหนยังไม่ออกเลย ไหนอะ
ติดเหรอ
ติดตรงไหน
อะไรลากลับมา
ติดอีกแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะเชือกอ่ะ
หกสิบห้ามั้ง
ปิ๊กมาสองปิ๊ก
คาอยู่ไหน
ข้างบนข้างบน เปล่าครับนึกว่าลูกค้าติดลูกค้านอนอยู่ข้างบน
อยู่บนตรงไหน
ข้างบนนู่น
เอาลงแล้วลงแล้วลงแล้วนี่อ่ะ แล้วไปไหนต่อ
ขาติดครับน้ำหนักหกสิบหกสิบสองครับ คนไทยครับ
<laughs> วิ
ตูนเป็นคนช่วยครับ
ทำไมมันถึงติดคะพี่
ไม่ใช่ ที่ผม บอกไปแล้ว
เมื่อกี้เล่นแคปซูลไปแล้วรอบหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวดูผู้กล้าจะขึ้นไปเล่นรอบสอง
โอ้ย
ส่วนพี่เอ
กลัวแล้ว
<laughs> สัมภาษณ์หน่อย
กลัวแล้วเอาของเด็กพอนี่
ก็ <laughs> นี่มันเอาเครื่องอันนี้มา เดี๋ยวจะเล่นแบบของเด็กอย่างเงี้ย ส่วนเรานะเราจะขึ้นไปแคปซูลอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยสีส้มอ่ะ
สีส้มแม่งทิ้งดิ่งเลยอะเมื่อกี้เนี้ยน้ำเขาจะบบบบบบกั้นหายใจแรงมาก โคตรมัน เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่ง
ติดแต่มันไม่น่ากลัวหรอกมันเพราะอะไรวะมันถ้าเกิดน่ากลัวตรงไหนรู้ป่ะถ้าเกิดไม่มีคนบอกอ่ะ มันปล่อยมาเลยอ่ะ
เมื่อกี้หนูเห็นหนูเห็นพี่เอ๋ไปคาอยู่ตรงนู้น แล้วพี่เอ๋ก็ม้วนกลับมา
เออ
เขาบอกน้ำหนักเท่าไหร่อะหนูบอกว่าหกสิบห้า หนูบอกพี่เอ๋หกสิบห้าเขาบอกเออ ไอ้นี่เลยค้างเลย สีส้มไม่กล้าเขียว <laughs> กลัวติด มาเล่นส้มอีกรอบนึง แล้วต้องสแกนไหมคะ
สแกนแล้วแต่เราครับจะเอาหรือไม่เอาแล้วแต่เราเลยครับ
อ๋อ นี่
เราก็ไปสแกนตู้นั้นอ่ะ เห็นป่ะตู้ที่เขายืนกันอยู่น่ะ
แล้วเราได้ได้เลยคะ ได้รูปเหรอ
ก็ได้ บี โอ อะไรของเราฟรี
เหรอ
ครับผม
โอเคค่ะ
ไปใส่แค่อีเมลเรา แค่นั้นแล้วเข้ากดเข้าโทรศัพท์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไปก่อน ขึ้นบันไดเหนื่อย
ออกมาได้ พร้อมนะครับ
Three, two, one. อื้อหือ รุนแรงเหลือเกิน โอ้ย หัวเหอะเปิดเลย พี่เอ๋ กางเกง กวนมันเลยโคตรแรง ไปต่อไปไปลุยเครื่องเล่นอะไรเนี่ย บุม บอมเมอร์แบงแลงโก้เหรออ่ะพี่เอ๋นำไปจ้า มันจะเป็นอันนู้นนะ
มีมีสองแบบเหรอครับพี่
เอาแบบไหนดี อ๋อ เล่นสองคนอันนู้น สีเหลือง
อ๋อแล้ว
อันนี้ก็สองคนก็ได้
เราสองคนเหมือนกันก็เดี๋ยวก็คนละรอบอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เดี๋ยวขึ้นมาแล้วค่อยมาอย่างละรอบ
เออ
อันนี้ก่อนไหมล่ะ
เล่นสองค่ะ
เอาเล่นสีฟ้าก่อน
อันนี้ใครจะอยู่หน้าใครอยู่หลัง
อยู่หน้าเอง
เฮ้ยอยู่หน้าเอง
เอา
<laughs> ฮะ
เออต้องอยู่ไป
น้องอยู่เพราะว่าน้องถือกระโปรงได้เห็นสองคน อือหือ นี่ ขึ้นบันได อีกนิดเดียว เก๋ ไป โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ไปลง
โอ้ยก็เสียวข้างนอก ถึงแล้ว ว้าว สนุกดี สนุกดี
อันนี้เล่นสีแดงนะครับ
อ๋อ สีแดงสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะอยากเล่นอันนี้
เอออันนี้แหละ เราไม่ได้เล่น
เหมือนเดิมค่ะอยู่หน้าอยู่
หมด
เหนื่อย เตรียมตัว ไป
ไป
อุ้ยสีแดง ไปจ้า
ไอ้โดน
ไปจ้า
โอ้
โอ้ยชิวชิว
โอ้
อุ้ยเริ่มแล้วครับ หมดแรงยังไม่ลง ตูดตลอด
ลงดิ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวมันมีจุดจุดหนึ่งอะตรงไหนวะ
เออไม่เยอะความจริงอ่ะนกน่าจะใช้สามร้อยหกสิบนะมันขับได้
ไม่เล่นอีกเหรอ เหนื่อยแล้ว เห็นพี่เอ๋เต็มๆเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ อันนี้ก็น่ากลัว
สนุกนู่นนู่นนู่น สนุกดี แรงเนาะ อันนี้ก็แรง สนุก ต่อไปนะเป็นเครื่องเล่นอควาคอนด้า ไป สงสัยคงจะเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาเหมือนงู ขึ้นบันไดทุกอย่างเลยจ้า เนี่ย
หายแล้ว โอ้โห
ไป
โอ้เสียวเหมือนกันโอ้โห
อะไร เดี๋ยวบอกก็เป็นยังไง
โอ้โห
ว้า
โอ้
วยังอยู่
โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยโอ้ย จะลงแล้วนะ ฟ้าจะลงแล้วนะ
โอ้
ชิว ยังยังไม่มีจุดพีคอุ้ยตรงนี้แหละ นี่
โอ้
ไอตรงเนี้ยถึงดิ่ง
ไปเลย
ไปเลยเมื่อย
โอ้ย
เหนื่อยนั่งรอ
เหนื่อย
อุ้ย
ลงเลย
ขาอ่อน เอามาลง
ขอบคุณมาก
พอยัง
เหลืออันนึงอ่ะ
โอ้โห พักก่อนดิขึ้นบันไดอ่ะเหนื่อยต้องขึ้นบันไดนี่แหละ นี่ต่อไป coaster
พักก่อน
เหนื่อยขึ้นบันได บันไดสูงมาก
เดินแค่นี้ก็ก็ก็สุดยอดแล้วอะ
เนี่ยน้องเห็น เดี๋ยวมันจะสไลด์ตรงเนี้ยไอ้ม้วนม้วนม้วนอย่างเงี้ยลงไปอ่ะ มันต้องแรงแน่เลยเขาถึงมีตาข่ายไว้ ใช่ไหม แรง <laughs> ใช่ไหมคะ
ไป
หายัง
ไปยัง
หาแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวตรงหัวทิ่มไปนี่แหละ
ขามา เอาขาเข้ามายัง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยตรงนี้อีกแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยถี่จังวะ โอ้ยโอ้ยมือจะตีเว้ย ไอเหวนหนีบมาแล้ว
โอ้ยสนุกดี
สนุก
ลงเลย
เออตอนทำไมท่าลงหมดสภาพจังวะ
เอา หมด
นี่เป็นพวกล็อกเกอร์นะ ตรงนี้เขาก็ให้เอา wristband ตัวเองเนี่ย ที่สวนน้ำที่นี่เนี่ยเขามีให้ให้รูปกับวิดีโอฟรีด้วยนะ เขาจะถ่ายเก็บไว้ให้ แต่ว่าเราต้องเอา wristband เนี่ยอันเนี้ยมาสแกน แล้วก็ให้ส่งรูปเข้าอีเมลอะไรของเราอะไรเงี้ย เนี่ย เห็นปะมีรูปพี่เอ๋อืมแล้วก็อีเมล อันนี้เหรอ
อืม
อีกอันหนึ่ง
ไม่ต้อง
เออโอเค นี่แชร์แล้วเรียบร้อย
อืม
เออแสดงว่าส่งไปแล้ว โอเค ฟรีนะทุกคน
แล้วนกของนกมีอัน